อ๋อไม่มีใครออกกลางเลยพี่
เฮ้ยจะออกไหนหมดวะ
ออกกลาง
เอาเหล่าไป
โอ้ เหลายังเหลือกลางอันนึงเอามันเอาไปหมดแล้วเหลา
เหลาหน้าแก้วแรกนะหน้าแก้วกลางมันนะเหลาอะ
เหลาอยู่ไหนไปเหลาตรงไหนเรียกได้นะครับ
เหล่ากลางอยู่พี่
เอากลาง
กลางอยู่พี่กลางเยอะ
ยิงกลางให้หน่อย
กลาง
กลางเลยพี่ผม W อยู่
พี่บอกยิงเฉียงออกมานิดนึงอ่ะออกมาทางออกข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยวมัน
เราเสาอยู่ล่างพี่เราเสาอยู่ล่าง
กำลัง
บนแล้วพี่เราเสาอยู่ด้านล่างพี่สวยพี่จักร
โอ้โห
บนเหล่าฟรีบนเหล่าฟรีเหล่าเสาตีบนอยู่
เราเสามันถือยิงอยู่ล่าง
รอได้ไหม
อย่าเก็บนะอย่าเก็บนะ
เราเอาเราเสาล่าง
ล่างนะพี่ล่างนะ
ล่าง
เหลาเต่าอยู่บนนะอันนี้เหลาเต่าเราอยู่บนนะ
โอ้ยเฮียโดน
พี่เอาต่อเลยนะครับ
เอาเลยเลย
มันจะเล่นบนเหรอ
ไปล่างหน่อยครับ
ช่วยแก้วกลางเอาหน่อย
ช่วยพี่จักรข้างล่างหน่อยแบงค์
ขอคนช่วยล่างหน่อยครับสวย
เอาเลยพี่
ขอคนยืนในหน่อยมีคนยืนในให้ไหม
เราเสาอยู่บนกันนึง
พี่บาเก็บ
ไม่ได้แล้วเราได้แค่นั้น เราเสาอยู่แก้วล่างมันนะ
ยิงกลางเลยพี่บาเหลาก็ได้ยืนเหลายืนเหลาพี่ยืนเหลาเอาคิวคิว
เราเสาแก้วล่างแก้วกลางมันเจ็บนะ มันเอาไปยิงบน
โอ้ยเน็ตไม่ไหว
จะไม่ยิงเคลียร์เลย
โอ้โหโดน
เบียร์
ไปบนนะครับ
หมดเลยวะ มันเหล่าปีบนตัวนึง
เราเสาแก้วบนเรา
กลางอยู่กลางอยู่กลางอยู่ตรงกลางหน้าแก้วเรา
อันนี้เบียร์ติด
กลางหน้าแก้วเรา
เก็บไปแล้ว เดี๋ยวกำลังไปเอาบนนะ
ตัวแจกมาว่ะเต็มรอ
กันบนหน่อยกันบนหน่อยกันบนหน่อย
มายิงอ่ะ
พี่ชบาเหล่าฟรีเข้ามาบนหน่อย
สวยสวย เราเสาอยู่ไหนอ่ะ
ตั้งหมดแอปมา
เราเสามันเอาไปบนละ
พี่
มันถือนะดูนะ อีกอันอยู่ไหนไม่รู้นะ
อันไปไหนวะ
เหล่าเสาอยู่บนหมดเลย
โอเคพี่
เหลาเสาอ่ะ
บนแก้วเราพี่สองอันเลย
กำลังไปกลางมีคนช่วยกลางไหม
พี่บอกยิงไม่โดน
มันผมบนเรานะ
ขยับไปมาไม่ทัน
แย่งเราเสาหน่อยพี่
เหล่าเสาอยู่บนน่ะ
ตอนนี้ ยิงแก้วได้แล้วนะยิงแก้วได้แล้ว
เล่นบนนะพี่
ยิงแก้วได้แล้วไม่ต้องมีเรา
สวยพี่
เปิดแก้วได้แล้วพี่
กำลังไปย้ำกลาง
สวยพี่
เอากลางหน่อยพี่เอากลางต่อ
ได้เลยครับ
อยู่เรื่องของเหลาเสาอะ
นี่ไงแต่
บนต่อบนต่อ
แก้วเหลาเสาอยู่พี่
เหลาเสาอยู่กลางนะเบลทิก
อยู่แก้วล่างเราแก้วหลังแก้วเราพี่
พี่
เหลาเสา
เราไปพี่เราไป
เหลาเสาอยู่กลางเรา
ไอ้ยิงไปเริ่มยิงป้อมใหญ่ได้แล้วนะ เราเปิดป้อมแล้ว
กลางอย่าพึ่งนะกลางอย่าพึ่งนะ
มันโถมล่างนะ
ผมรอพี่ว่าล่างผมนะพี่ รอ
แก้วบุญเดียวแตกได้เลยนะพี่
ไม่ฟังเลย
กลางมีทุบด้วยพี่อย่าเข้านะเข้าบนเข้าล่างดีกว่า
ก็พี่
พี่อาร์ตไปเล่นตรงกลางเลยพี่แก้วอ่ะ
เขาตีแก้วล่างเรานะพี่ เขาเหล่าล่างเราสอง
แก้วล่างเราพี่
ล่างเราผมเดินไปได้ปะเรื่องอีที
เสากลางแค่พันเนื้อ
เหลาเสาอยู่ล่าง พันเดพันเด เก็บเหลาเสาก่อน
พี่อ้วนเริ่มนับเวลาเข้าเลยก็ได้พี่
รับเลยพี่รับเลยเกิดแล้วเกิดแล้ว30อ่ะ10.30
รถยิงสามคนพี่
เดี๋ยวรอเข้าทุกมันมีเยอะอยู่
10 วิ
ยิงสามคนอยู่
เขาได้แล้วนะกลางเขาได้แล้วนะก็จะมาได้เลย
ไปแล้ว
นึงมีทุบอยู่ชานวิทย์ กลางเข้ามากลางเข้ามากลางเขาได้แล้วมา
ผมยัดนะยัดกลางพี่
เดี๋ยวเข้าต่อเดี๋ยวเข้าต่อ
เข้าเลยพี่เข้าเลยเข้าเลย
ได้สองที
ไม่ทันโอเวอร์มีใครตามอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึง
รอบนึงพี่
เซตใหม่เซตใหม่
เซตใหม่รอบนึง
มานามันเหลือ12 ทีนะทุบมา
กลางมีทุบอยู่นะใจเย็นนะ
โอเวอร์หามานากันรอเลยก็ได้นะตอนนี้
ทุบมันจะตายนะ
สะกิดมันหน่อยเดี๋ยวพี่โบ๊ท
ทุบเหลือ8,000
ดูใส่นี่
เดี๋ยวเราเกิดเดี๋ยว W ของแม่งมันลงดีแล้ววะ
สวยตายหมด เข้า
ไปล่อทุบมันให้หมด
ผมให้
อีกล็อตหนึ่ง
ที่ให้ ขอหา
ตายเลยเหรอ
อีกสี่
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
อีก3 ที
หมดแล้วอีก3
ผมคิวผมยับเลยอ่ะ
พี่อ้วนผมเข้าต่อเลยนะ พี่อ้วนเข้าแล้ว
ล่างเข้าได้นะล่าง
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
โอ้โหล่างเต็มเลยวะ
ล่างไม่โล่งนะล่าง
ลิงหัว
นะ
หมดแล้วหมดแล้วทุบหมดแล้วทุบหมดแล้ว
หมดแล้ว
เอาทุบกลับได้ปะ
ได้
รับทุบกลางหน่อยครับ
รับทุบกลางหน่อยรับทุบกลางหน่อย
ไปบนแล้ว ก่อนไหม
ออกมารับหน่อยออกมารับหน่อยเลือด
เดี๋ยวกำลังไปพบโอ้โหหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ช่วยไม่ได้
พี่แก๊ปได้ดูดนะพี่ ออกล่าง
หลุยสวย
พี่ว่ามาดูพี่
เข้าได้อยู่ไหมพี่ตอนนี้เข้าได้อยู่ป่ะครับ
อ๋อพี่ชันวิทย์มา ชันวิทย์มาขวงให้เหรอ
โอ้ยิงเลยพี่ สวยพี่ไม่เข้า
ไอ้แกมมาวาง
ตายล่างตายล่างแล้วตายล่างแล้วดูด่ะ
เราขอยืนเอพี
เหลาเสาอยู่ล่าง จับ
ใครก็เวลาบุกหน่อยใครก็ได้นะเวลาบุกหน่อย
พี่อาร์นับพี่อาร์นับแทนเลยผมดู
เหลาเสาอยู่ล่าง
พี่อาร์ตพร้อมตอนไหน
ซันเดย์วิ่งผ่านเหลาเสา
กี่นาทีมันไม่ได้ใช้แล้วพี่
8 นาที8 นาทีตรงเราค่อยบุก
เข้าเลยเข้าเลยไม่ต้องนับแล้วว่างเข้าได้
มีทุบป่ะพี่
ทุบมานามันเต็มเลยนะ
ทุบเลย
เดี๋ยวก่อนมานาผม
มีทุบละมีทุบละ
ทุบกลางมัน
พี่ลงพี่ลงพี่สวย ทุบมานามันเต็มนะ
มันแรงหมดเลย ขังอย่าพึ่งนะขังอย่าพึ่งนะ
รอเข้าอยู่ครับ พี่อาร์ตเข้าก่อนพี่อ้วนก็ได้ทางนั้นนะเข้าคนละรอบ
หน่อยพี่อาร์ตไปกลางแทนหน่อย พี่ป๋อยิงเข้าไปพี่ป๋อยิงเข้าไปเลย
ผมยิง
ไปไป
ตายแล้วยิงได้ยิงได้ตายแล้ว
รับทุบหน่อยรับทุบหน่อย รับทุบกลางหน่อยพี่
เหลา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 
อุ้ยเราหลังบ้านเราก็โดนเหมือนกันนะ
สวยไม่เข้า
โอ้ยไม่เข้าเลยวะ
พี่อ้นขอรอแป๊บนึงพี่
หมดแล้วอีพอดีน่าจะหักเฮกันนะ
ล่างมันมาตัวนึง ล่างผสมใหม่
จังหวะดวงพี่ไม่ดี
เฮียมันเข้าไปอี
ทุบออกบน
โอเวอร์ยิงมาช่วยสแปมกลางหน่อยเด้อ
โอเวอร์เกิดกันแล้วพี่50เข้าเลยพี่อ้วน
บ้านแตก
มาเด้เข้ามาเด้รออยู่เลย
หลัง
ตายเลย
ผมโดนจับก่อน ผม
เฮ้ยบุกอ่ะบุกอย่าเพิ่งบุกฟังนะ กระดังไม่ดุนะ บุกอ่ะไอ้บุ๋ยนับเวลาดิไม่ได้นับเวลาเข้าเลย
ยิงกันดาทิ้งนี่
พี่อาร์ตพร้อม
กันดาทิ้งเลย
625เข้า
ทุบนะตรงกลางมันมีทุบนะยิงก่อนยิงก่อน
ยิง625พี่อาร์ตเข้าเลย
กด
เฮ้ยพี่โบ๊ทเอา
บ้านมันเกิดเยอะนะ
ไม่มีอีว่ะเฮีย
ตีทีเดียวเฮีย เข้าเป็นหลัง
เคลียร์บอร์ดได้ไหมบอร์ดมันยืนเยอะจัด
มันบอก
บอกผิดเลย
พี่ต้าเคลียร์ไม่ได้หรอ
บ่อยืน5ตัว
ตายเลยพี่
เราเกิดอะพี่ ล่าแม่งเลย
โอเวอร์อี
พี่อ้วน650เข้าพี่อ้วนอยู่พอดีอ่ะ
มาเลยมาเลย
650 650อีก8วิ โอ้โหผมโดนหวด ผมโดนหวดมาเลยผมเขาต่อป่ะโดนเขาต่อป่ะผมโดนหวด
กลางเข้ามากลางเข้ามา ไม่ตัวไหนเลย
พี่อาร์ตรอเขาต่อก็ได้
เอา
พี่อาร์ตต้องรอพี่อ้วนตายก่อนนะแล้วค่อยเข้าต่อพี่อ้วน
แบงค์ยังแบงค์ยังไม่ได้
ตัวทุบว่าตัวทุบว่าเอาไม่ได้
บุ๋ยได้มานะบุ๋ยสวย
ไปแกมกลางเลยพี่ไหลไปเลยอ่ะ
บ่อมานา4ตัวนะ
พี่อาร์ตพร้อมเข้าป่ะ อะไรวะ
มา มาเข้าพร้อมกันแล้ว
ผมกลางแล้วสแปมกลางเลยผมว่าแตก
เข้ายังพี่
โอ้โหแม่งลำ
เดี๋ยว
มีดูดไหนวะกันได้ตรงไหนวะ
อยู่ล่างพี่อยู่ล่าง
อยู่ล่างพี่
โอเวอร์มีใครพร้อมเข้าไหม450เข้าเลย450นะทีมบุก
รอ
50แล้วครับ50แล้ว
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
มาดิ
เรือทีเดียวทุบเรือทีเดียว50แล้วเข้าเลย
วิ่งไปก่อนพี่บอส
นะครับ
มีทุกทางล่างวิ่ง
เข้าไปข้างใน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 
ล่างอ่ะ
พี่เข้าไปข้างในพี่บอสต้องเข้าไปข้างใน
ไม่ได้
ล่วงหมดแล้วล่วงหมดแล้วทีมบุกทีมบุกมาล่วงหมดแล้ว
สวยสวย
ทีมสวน
สวย
พี่บากระโดดเตะพี่กระโดดเตะ
รับยากลางรับยากลางยิงกลางให้หน่อยยิงกลางให้หน่อยแก๊ปพี่แก๊ปได้ยาใครก็ได้ยิงกลาง
ยากลางยากลางยาได้กลาง
ได้อยู่ได้อยู่
พี่มาปังออกไปหน่อยพี่
เฮ้ยทุบ
พี่ทุบ
ต่อไป450นะต่อไป450เข้ารอพี่อ้วนเข้าแล้วเข้าเลย
350พี่
โทษ350
อยู่บ้าน
เก็บยากลับ
ไม่ถึงจะตายแล้วน่ะ
ได้ยาบีกแล้วนะพี่
พี่อ้วนอยู่ไหนแล้วน่ะ
มันจะตื้อ
อยู่ตรงกลางแล้ว
กี่นาทีนะ350
เราเล่นไม่ได้เลยกลางเขาเอาหมดเลยกูบอก
สวยพี่
สวยสวยกลางเคลียร์แล้วกลางเคลียร์แล้ว
เอาเลยพี่อาร์ตเข้าเลย
เข้ามา
เข้าเลยเดี๋ยวมีคนตาม
พี่วันเรียกแล้วกลางกลางเข้านะพี่วันเรียกกลาง
เข้าเลยหมดโลกเข้ามา
ผมเปิดให้แล้วพี่
ที่ตัวทุบ
เดี๋ยวทุบตาย
ตัวทุบอีก2ทีตัวทุบอีกทีเดียวทุบหมดแล้ว
เดี๋ยวตายเลยอ่ะมีคนเข้าต่อไหมพี่
เดี๋ยวกำลัง
กลางได้ไปกลางไปไม่มีทุบ
ขอยิงพี่
สวยพี่ฟอ
สวย
ยืนรอตายเลยพี่อาร์ต
พี่ต้าเข้าไปจี้ข้างในต่อเลยพี่เข้าไปจี้ข้างในต่อเลย
สวยเดี๋ยวผมตายก่อนแล้วปะ
กำลังไปพี่เข้าเลยมั้ง
พี่แก๊ปเดี๋ยวผมพาไปล่างพี่ผมมี
เอาว่ายิงกลางได้นะถ้าล่ออยู่
พี่กี่ทีพี่โพส
มีสองพี่มีสองเดี๋ยวผมไปเปิดให้หลุยสวย
พี่อาร์ตต้องเล่นนะพี่ผมไม่ตายนะ
สวย
แล้วผมเปิดให้พี่โพส
อ้าวได้พี่
บอกเกม
บอกมันมีสาม
ต้องเคลียร์บ่อก่อนนะพี่บ่อมีวะ
พี่อ้วนยังไม่ตายเหรอวะทำไมผม
กันดาไม่มีแล้วกันดาไม่มีแล้ว
ตัวปวดไหมครับพร้อมไหม230
เฮ้ยเรา
ยาหลุดยาเยอะพี่
โหลั่น
พร้อมเข้าเลยครับรอเข้าอยู่
ตอนเลยพี่แก๊ปปวนอยู่อ่ะ
เกิดแล้วอีก10 วิ
พี่อาร์ตรอเพื่อนพี่อาร์ตรอเพื่อน
กลางเต็มเลยรอคนเข้ากลางอยู่กลางเต็มเลย
บ้านเราโดนไป
บ้านเราโดนพี่รามบ้านเราไหวไหม
ไม่ไหวว่ะแก๊ป
ยาออกล่าง
ยาออกล่างยาออกล่างพี่รามยาออกล่างไม่ได้ยินเสียงเลยพี่
สวยยาตกกลาง
ยาตกกลาง
สวยพี่
ยาแล้วกลับโอเคสวย
แจ๋วแจ๋ว
มากลางเข้ามากลางตามมา
เฮ้ยเขานำนะเขานำนะเล่นหน่อยเล่นหน่อย
ต้องยืนยาแล้วก็ถมพี่ ยืนยา
ถม
ถม
ไปเลยพี่
ตัวบุกกลางเข้าเลยครับตัวบุกพี่อ้วนเข้าไปอันนี้ละ
เข้ามาข้างในแล้ว
กำลังตามไปกำลังตามไป
บุกพร้อมๆกันหน่อยสแปมเป็นกลางเลยน่ะสแปมเลย
เข้าเลยตัวกลางเข้าเลย
กันกลางหน่อยกันกลาง
ยิงได้แล้ว
สวย
สวยพี่
ต่อยิงเลยพี่สวย
ทำไมบอกเขาเล่นอีกแล้ววะ
มันมียากี่อัน
ขอยากลับพี่
ไล่บอลหน่อยไล่บอลหน่อยบอลยืนโคตรงานเลยพี่รามบอกพี่ชายวิทย์ดิ
เรื่องของเขาว่ามาเขาเป็นวะ เอ้า
ทำไมล่ะทำไมบ่อมันไม่มีคนเราฝั่งเขาเราไม่มีไปเคลียร์เลยวะพี่
ไปหมดแล้วพี่
พี่ตาเราอีกันดาเลยพี่เราอีกันดา
เยอะนะพี่
50 วิเข้านะ50 วิเข้าเลย
เดี๋ยวรอพี่แจ๊คว่า
ได้พี่มันหมดแล้ว
เข้าเลยครับตอนนี้จะได้
ยิงตัว
จะได้เกิดยิงได้
เข้าเลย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 
เข้าเลยนะผม
วนยิงทิ้งดิตัวดูดอ่ะ
มาเลย
มาดูกลับมาผมมาดูกลับมา
เลยพี่
สวยสวยชนะแล้วชนะแล้ว
แล้วนะคือเกิดเข้าเลย
ดูเลยพี่
มายิงต่อ
เดี๋ยวผมตามไป
แล้วเข้าต่อพี่ไม่ชัวร์นะยังไม่ชัวร์นะ30 วิยังไม่ชัวร์นะ
เขาตายเยอะนะรับเวฟเขาอีกเวฟนึงอ่ะ
เขารอรับอยู่
เขาเกิด20 วิเนี่ย
เคลียร์คนเคลียร์คนกลางกลางอ่ะกลางอ่ะ
ล่างพี่เต็ม
สวย
ไม่มี
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
พี่จักเข้าไปอีได้พี่
เข้ากลางได้พี่เขารับลึกมาก
อยากไปยิงนะ
ยิงยายิงยา
โอ้โหไม่อีแม่นมาเฮ้ยครับเดี๋ยวก่อนครับ
ชนะ
เกือบแพ้
โคตรตื้อเลยอ่ะเกมเนี้ยเฮีย
วิ่งออก
บอกก็เล่นไม่ได้อะไรก็เล่นไม่ได้อะเกมเนี้ยอะไรวะ
ไม่มันทรมานที่ฉันต้องยิ้มและจัดฉากเพื่อบอกคน